ก็มีคำถามจากทางบ้านนะครับว่าการแปรงฟันในเด็กนะครับ แปรงยังไงได้บ้างนะครับมีการแปรงฟันที่แตกต่างกันยังไงบ้างนะครับเราก็จะแบ่งการแปรงฟันในเด็กออกเป็น3ช่วงอายุนะครับช่วงแรกก็คือ 0-3 ขวบ 0-3 ขวบนี้จะเป็นช่วงเวลาที่ผู้ปกครองต้องเป็นคนแปรงฟันให้นะครับโดยที่ไม่ว่าเด็กจะร้องยังไงผู้ปกครองแปรงไปเลยนะครับช่วงที่2ก็คือช่วง 3-6 ขวบนะครับช่วงนี้เด็กเข้าโรงเรียนแล้วนะครับเขาอยากจะดูแลตัวเองดังนั้นก็ปล่อยให้เขาแปรงครับแต่สุดท้ายนะครับผู้ปกครองต้องเป็นคนมาเก็บงานนะครับต้องแปรงซ้ำอีกทีหนึ่งเพื่อให้แน่ใจนะครับว่าปากเขาเนี่ยสะอาดจริงๆและช่วงสุดท้ายนะครับก็คือช่วงมากกว่า6ขวบขึ้นไปนะครับช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่เขาเข้าประถมแล้วนะครับเขาอยากดูแลตัวเองเขาอยากมีความสามารถในการดูแลตัวเองเราก็ ต้องให้เขาแปรงนะครับแน่นอนครับว่าเราไม่แน่ใจว่าเขาสะอาดจริงหรือเปล่าเราตรวจซ้ำครับถ้าหากว่าเขาแปรงไม่สะอาดก็ให้เขาไปแปรงใหม่จนกว่าจะสะอาดนั่นแหละครับแล้วทีนี้เราจะแปรงยังไงนะครับก็ฟันเด็กครับเตี้ยๆสั้นๆดังนั้นเราไม่ต้องใช้วิธีให้ลำบากมากมายครับถูซ้ายขวาซ้ายขวาซ้ายขวาอย่างเดียวเลยครับเราไม่จำเป็นจะต้องไปปัดอะไรนะครับที่บอกว่าฟันบนปัดลงฟันล่างปัดขึ้นไม่เป็นไรครับฟันเด็กเตี้ยๆเราถูซ้ายถูขวาถูไปถูมาการแปรงฟันที่ดีนะครับก็จะต้องแปรงให้ครบทุกด้านนะครับซึ่งก็ฟันของเราก็จะมีทั้งหมดด้วยกัน3ด้านนะครับก็คือด้านแก้มด้านบดเคี้ยวแล้วก็ด้านลิ้นนะครับขอให้แปรงให้ทั่วครับแล้วก็อย่าลืมนะครับว่าเราจะต้องแปรงฟันให้ได้นะครับอย่างน้อยวันละ2ครั้งนะครับที่สำคัญคือเป็นช่วง หลังอาหารเช้าแล้วก็ก่อนนอนนะครับก่อนนอนนี่สำคัญมากขอให้แปรงให้สะอาดแล้วก็แต่ละครั้งอย่างน้อยๆต้องแปรง2นาทีนะครับขอให้แปรงให้นานเข้าไว้ยิ่งนานก็ยิ่งสะอาดนะครับเพียงเท่านี้เราก็จะได้สุขภาพช่องปากที่ดีอยู่คู่กับเราแล้วครับ